กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดนะพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมปลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอกันเช้าๆแบบนี้เนาะประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงเช้าเนาะ <coughs> อ่ะฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะแอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดเนาะ <coughs> อ่ะวันนี้ก็มีพระให้แบ่งปันนะครับ <coughs> นี่เป็นตลับอย่างนี้นะครับรายการละ ห้าร้อยนะครับสองรายการแปดร้อยแล้วกันนะครับ อ่ะมาชมรายการแรกเลยเป็นสมเด็จนะครับรายการแรกนะผมจะเรียกเป็นรายการไปเนาะนะครับใครชอบรายการไหนก็ จัดมา <coughs> นี่ครับจัดมาอ่ะรายการที่หนึ่ง นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับตรงปกทุกรายการเนาะนะครับ นี่ แจมๆเดิมๆพี่เนาะนะครับอยู่ในซองนี่ครับแบบนี้เลยนะครับ งานประกวดเนาะนะครับ นี่ครับรายการที่หนึ่งเนาะเป็นสมเด็จ วัดระฆังนะครับพิมพ์พิมพ์ใหญ่ นี่ครับเนื้อแบบจัดๆเลยนะตรงปกทุกรายการพี่เนาะตรงปกทุกรายการนะครับใครไวใครได้แล้วกันนี่ครับซีลกล่องไอ้ซีลเขาเรียกซีล พลาสติกนะครับไม่มีกันแบบกันนงกันน้ำเลยนี่ครับอ่ะจัดไปพี่นะครับรายการละห้าร้อยนะครับสองรายการแปดร้อยบาทแล้วกันวันนี้ นี่ครับพี่ว่าไง เดิมๆเลยเนาะเดิมๆนะครับเส้นแตกรายงานนะครับมวลสารนี่เป็นเม็ดเลยนะครับรายการละห้าร้อยนี่ครับ <coughs> อ่ะจัดไปพี่เนาะนะครับ นี่ครับสวยเดิมสวยเดิมพี่ว่าไง มันไม่ค่อยแจ่มเนาะ นี่เป็นไง ชัดเจนนะครับ รายการที่หนึ่ง นี่ครับใครชอบรายการนี้ก็ จัดมาพี่เนาะ จัดมา นี่ครับใครขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะพี่เนาะแอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นี่ครับ รายการที่หนึ่งครับวันนี้มีหลายรายการเลยเนาะแบ่งกันไปนี่ครับแบ่งกันไปอ่ะชุดนี้เลยนะครับรายการที่หนึ่งจัดมาพี่เนาะ นี่จัดมาเลยนี่รายการที่หนึ่งจัดไปพี่ ต่อไปเป็นรายการที่สอง <coughs> นี่ครับรายการที่สองก็เป็นนี่เลยนะครับเป็นเหรียญ นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์จอบเล็กเนาะนะครับ นี่ชัดเจนพี่เนาะตรงปกทุกรายการนี่ครับ มีใบให้ด้วยเนาะนี่ครับคุ้มพี่เนาะนะใบ <coughs> รายการละห้าร้อยพี่ผมบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับ นะครับเหรียญจอบ จอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนื้อเรียกว่าเนื้อโลหะผสมนะครับรายการนี้นะครับ จัดไปพี่นะครับรายการนี้รายการที่สอง นี่ครับชัดเจนพี่ชัดเจนเนาะนี่ครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับอยู่ในสีเนาะพี่เนาะ นี่ แจ่มคม นี่ครับแจ่มคมเลยเนาะรายการนี้รายการที่สองนะครับคุณหลวงพ่อเงิน อ่ะนี่ครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเนาะนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงิน รายการที่สอง <coughs> นี่ครับ นี่เป็นไง มีใบกัน ใบเขาเรียกว่าใบประกวด ใบประกาศนี่ประมาณนี้จัดไปพี่นะครับรายการที่สอง นี่รายการที่สองเนาะ นี่แบบนี้เลยเนาะแพ็คแป้งดีไม่ต้องห่วงพี่ ต่อไปเป็นรายการที่สาม <coughs> เป็นสมเด็จเหมือนกัน นี่รายการที่สามนะครับตรงปกทุกรายการพี่นะครับใครชอบสมเด็จก็เก็บไว้ องค์สององค์นะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับช่วงเทศกาลเผื่อใครกลับบ้านก็ให้ลูกหลานกลับบ้านไป กลับไปทำงานอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยครับอ่ะรายการนี้รายการที่สามเนี่ยสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเนื้อผงนะครับพระระฆังโฆสิตารามเนาะนะครับ นี่แจ่มครับเนื้อหาแบบสวยๆเนาะ คมๆนะครับรายการละห้าร้อยนะอย่างคุ้มนะครับสองรายการแปดร้อยละกันวันนี้นะแบ่งกันไปวันนี้ นี่ครับ นี่เส้นแตกลายงาคมเนาะนะครับเนื้อแข็งแห้งๆแบบนี้เลย อ่ะนี่ครับเกศทะลุซุ้ม นี่ครับเกศทะลุซุ้ม นี่ครับ นี่เนื้อหาแบบจัดๆเลย ชัดเจนพี่ชัดเจนนะครับใครชอบรายการนี้ชัดเจนเลยเนาะนะครับ นี่ครับใครไวใครได้เนาะใครชอบรายการนี้ก็จัดมาพี่เนาะ <coughs> อ่ะแบ่งกันไปพี่นะรายการนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เนาะรายการที่สาม นี่ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นี่ครับ นี่สวยจริงพี่สวยจริงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตรงปกทุกรายการนะครับรายการที่สามแล้วกัน ต่อไปเป็นรายการที่สี่ นี่ นี่เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนี่ครับหลังแบบนี่ครับสวยๆนะครับ นี่ ชัดเจนพี่ชัดเจนครับคมชัดเจนนะครับไม่ต้องห่วงมีใบทุกรายการนี่ครับช่องเรา ผมจัดให้ดูสวยๆก่อน นี่ครับมีใบทุกรายการนะพี่เนาะนี่ นี่มีใบทุกรายการนี่ครับ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่ครับ <coughs> นี่ครับเป็นลงรักปิดทองอย่างดีเนาะนี่ครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลย นี่ครับ นี่ใครไวใครได้แล้วกันเนาะนี่ครับ นี่ครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเนาะสวยๆแจ่มๆแบบนี้ ครับช่องเราเนาะ นี่ครับ นี่ แจ่มเลยเนาะนี่ครับแจ่มเลย ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจัดไปพี่นะรายการที่สี่ นี่ครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาเนาะนี่ครับ นี่ รายการที่สี่ พร้อมกล่องสวยๆเนาะนะครับนะเก็บสะสมแล้วเก็บง่ายๆพี่เนาะเก็บง่ายๆนะครับวางเทิร์นกันไว้ก็ได้อ่ะรายการที่สี่ ต่อไปเป็นรายการที่ห้า <coughs> อ่ะเป็นรายการที่ห้านี่ เป็นปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีเนาะนี่รายการที่ห้า นะเป็นปิดตาเนี่ยปลดหนี้นะครับหลังยันนะนี่ นี่ประมาณนี้เนาะนะครับหลังยันนะเนาะ นี่ครับหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเนื้อผงเกสรนะครับ นี่ชัดเจนพี่เนาะ นี่ครับ แจ่มเลยเนาะแจ่มเลย นี่มีเส้นเกษาด้วย นี่ครับมีตะกรุดคู่นี่เป็นไงนะครับ เป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โตะเนาะเนี่ยใครชอบรายการนี้ก็จัดมาพี่เป็นเนื้อผงเกสร <coughs> นะครับหลังยันนะ นี่ครับหลวงปู่โตะ <coughs> รายการที่ห้าเนาะพี่เนาะรายการที่ห้า นะครับรายการที่ห้าจัดมาพี่นะใครอยากได้ นะครับตกตะกรุดคู่นะครับตะกรุดสองดอกนี่ รายการนี้รายการที่ห้า นะครับสวยคมพี่เนาะนะครับสวยทุกองค์เนาะนะครับแล้วแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนเลยนะครับ นี่ครับรายการที่ห้านะครับชัดเจนสวยเด็ดๆนี่ครับอันนี้เด็ดนะครับองค์ละห้าร้อยนะครับสองรายการแปดร้อยบาทแล้วกัน นะผมจะย้ำตลอดคลิปเนาะอ่ะต่อไปเป็นรายการที่หก นี่ครับรายการที่หก นะครับเป็น หลวงพ่อปานนี่ฮะอันนี้เป็นเขี้ยวเขาเรียกเขี้ยวแล้ว เขี้ยวแกะยังเป็นเขี้ยวนี่ของเขี้ยวเลยนะครับ นี่เป็นไง ปีสองสี่สองศูนย์ถึงสองสี่ห้าสามนะครับวัดบางเฮียนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับหลวงพ่อปาน นี่ครับเสือเขาเรียกว่าเสืออ้านี่ครับเสืออ้า นี่ครับเสืออ้าปากหลวงพ่อปาน นี่ครับชัดเจนเนาะนะครับอันนี้เป็นเสืออ้าปากนะครับหลวงพ่อปานวัด บางเฮียเนาะ นะครับสมุทรปราการอ่ะจัดไปพี่รับรายการที่หก <coughs> นี่ครับรายการที่หก สวยเด็ดพี่สวยเด็ดรายการที่หก นี่ครับเป็นปากอ้านะครับเสือปากอ้าเนาะนะครับหลวงพ่อปาน นะครับเป็นเขี้ยว เขี้ยวแกะเนาะ นี่แจม นี่ครับเป็นเขี้ยวคู่ด้วยนี่เป็นไง นะครับเขี้ยวคู่อ่ะจัดไปพี่นะครับรายการที่หก เก็บสะสมไว้ได้นะครับเก็บสะสมไว้ได้นะครับราคาแบ่งปันวันนี้ อ่ะจัดไปพี่นะครับรายการนี้ นี่ตรงปกทุกรายการนี่ครับไม่ต้องห่วงนะครับตรงรูปถ่ายแน่นอน ช่องเรา นี่ มีใบให้เรียบร้อยเนาะอ่ะรายการนี้รายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด <coughs> เป็นสมเด็จนี่ เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับวัดระฆัง นี่ครับจัดมาพี่เนาะนะครับเป็นเนื้อผงนะครับรายการที่เจ็ด จับจองได้ นี่ พระสวยนะพระคม นี่ครับ นี่จัดไปพี่จัดไป นี่ดูเนื้อพี่ดูเนื้อ นี่เส้นแตกรายงานนะครับเกตทะลุซุ้มเนาะนะครับรายการนี้จัดไปพี่เนาะรายการที่เจ็ด มีใบให้ด้วยเนาะใบประกาศให้ด้วย นี่เส้นแตกรายงาน นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะนะครับเจอกันทุกวันแน่นอนนะประมาณ เก้าโมงถึงสิบโมงเช้านะครับมีเช้าเย็นเนาะช่วงเย็นก็ประมาณห้าโมงถึงหกโมงนะครับผมจะลงคลิปทุกวันเนาะนะครับราคาแบ่งปันกันไปเลยนะครับให้เก็บสะสมนี่เส้นแตกรายงานสวยเนาะนี่ครับ ตรงปกเนาะตรงรูปถ่ายนะครับต้องเห็นจะ <coughs> นี่ครับ มวลสารนี่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะจัดไปพี่นะ นี่ใครชอบรายการนี้จัดมา นี่ครับ อ่ะรายการที่เจ็ดนี่แบบนี้จัดไปทั้งคู่เลยนี่ครับ ได้ทั้งกล่องนี่ครับรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปด อ่ะนะครับผมจับตรงไหนได้ก็ เป็นรายการรายการไปเนาะนี่ครับอ่ะรายการที่แปดเนี่ยเป็น เสือหุบ นี่ครับเขาเรียกว่าเสือหุบปากนะครับหลวงพ่อปานนี่ครับ นี่ นี่ครับ ตรงปกนะพี่เนาะนี่ครับ นี่ครับวัดบางเฮียเนาะจังหวัดสมุทรปราการ นี่ครับเขาเรียกว่าเสือหุบปากนี่ นี่รายการนี้เลยนะครับ มีรอยจานจางๆเนาะนี่ครับ <coughs> นะเดี๋ยวดูรอยจาน นี่ครับรอยจาน นี่รอยจานเป็นไงจางๆเนาะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า เสือหุบปากนี่ครับหลวงพ่อปาน นี่ครับใครไวใครได้เนาะเนี่ยใครชอบรายการนี้ก็จัดมานะครับนะครับหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับจัดไปพี่เนาะ <coughs> นี่ครับใครไวใครได้แล้วกันสวยๆอย่างนี้เนาะ นี่ครับ แจ่มคมนะครับรายการที่แปดจัดไปพี่นะครับรายการนี้ นี่ครับสวยเด็ดๆนะองค์ละห้าร้อยนะครับสององค์แปดร้อยบาทแล้วกันวันนี้จัดไปอย่าให้เสีย อ่ะ แบ่งกันไปนะครับรายการนี้รายการที่แปด รายการที่เก้านี่ครับรายการที่เก้าเป็นหลวงพ่อไปโอ้โหองค์นี้ นี่ครับหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงครับรุ่นแรกด้วยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะครับพิมพ์ <coughs> เรียกพิมพ์เลยนะ พิมพ์จอบนี่ครับหลวงพ่อไป นะเป็นรุ่นแรกนะปีสองสี่ เจ็ดแปดนี่ครับวัดกำแพงจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่ครับจัดไปนี่ครับสวยๆนะครับหลวงพ่อไปเอ้ยหลวง <coughs> หลวงพ่อไปนี่ข้างหลังเขียนที่ลึกนะปีสองสี่เจ็ดแปด <coughs> อ่ะรายการที่เก้า นี่ครับรายการที่เก้าเนาะ แจ่มคมพี่แจ่มคมใครไวใครได้แล้วกัน นี่ เนื้อแบบสวยๆข้างหลังเขียนที่ลึกเนาะ ปีสองสี่เจ็ดแปด นะครับหลวงเข้าไป วัดกำแพงจังหวัดกรุงเทพมหานคร นี่ แจ่มพี่แจ่มสวย นี่ครับดูรอยเก่านะครับ นี่สวยจริงพี่สวยจริงนะอ่ะรายการที่เก้า นี่แบบนี้เลยนะครับรายการที่เก้าจัดไปพี่อย่าให้เสียเวลา อี พี นี้ นี่ครับ อ่ะรายการที่เก้าเนาะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบ นี่ครับ <coughs> รายการที่สิบ นี่ สมเด็จพระระฆังเหมือนกัน <coughs> เนื้อผง อ่ะรายการที่สิบ นะผมจะเรียกเป็นรายการรายการไปใครโทรไปก็บอกรายการด้วยเนาะนี่ครับ ชัดเจนนะครับ ยังไม่ได้แกะซีเลย นี่อ่ะ เผื่อท่านพี่เก็บไปเก็บสะสมก็ได้อยู่ในซีนานๆหน่อย นี่ นี่เส้นแตกรายงานเหมือนรากผักชีพี่เนาะเก่าๆเนาะฐานคมชัดเจนนะครับรายการนี้รายการที่สิบ นี่ครับมวลสารนี่เป็นเม็ดๆเลยเลยดูดิ นี่ครับเนื้อแข็งๆแห้งๆเดิมๆเนาะพี่เนาะ ใครชอบเก็บสะสมก็จัดมาพี่เนาะนะครับรายการละห้าร้อยนะครับสองรายการแปดร้อยแล้วกันวันนี้แบ่งปัน <coughs> แบ่งปันกันไป นี่ครับ นี่ชัดเจนนะนี่ครับรายการที่สิบนี่ครับสวย <coughs> อ่ะรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด นี่ครับรายการที่สิบเอ็ดนี่ สมเด็จสวยๆพี่เนาะนะครับช่องเรานะครับ นี่ครับตรงปกทุกรายการนะครับตรงรูปถ่ายเนาะนะครับรายการที่สิบเอ็ด <coughs> นี่ครับโอ้โหนะครับเนื้อแห้งๆแกงๆ แจ่มครับมวลสารดีนะครับ นี่พี่ว่าไง นี่ครับ รายการที่สิบเอ็ด อืม พี่ว่าไงนี่ครับ <coughs> สวยเด็ดพี่สวยเด็ด นี่เส้นแตกแตกลายงามวลสารนี่เป็นเม็ดเลยนะครับ เม็ดหินเม็ดแร่เม็ดกรวดอะไรประมาณนี้สมัยโบราณนี่เนาะนะครับรายการที่สิบเอ็ดแล้วกัน นี่ครับ จัดไปพี่เนาะ <coughs> นี่ครับ ได้ไปทั้งชุดทั้งคู่อย่างนี้เลยเนาะนี่ครับ รายการที่สิบเอ็ด <coughs> รายการที่สิบเอ็ดเนาะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง นี่ สวยทุกรายการพี่ไม่ต้องห่วง นี่ครับสวยทุกรายการนะครับ นี่ตรงปกตรงรูปถ่ายนะครับ ครับจัดไปพี่นะจัดไปนะครับวันนี้จัดไปเลย รายการที่สิบสอง นะครับใครไวใครได้เนาะนะครับใครไวใครได้ใครโทรไปก่อนให้ก่อนแน่นอนจับจองก็ได้ทุกรายการวันนี้เนาะเนี่ยครับ เก็บปลายทางหรือว่าใครสะดวกโอนก็โอนเนาะใครสะดวกเก็บปลายทางก็เก็บปลายทางเนาะนะครับ รายการที่สิบสอง นี่ครับคำคำคมก็สวยครับ นี่เป็นไง แจ่มเลย เป็นไงพี่ว่าไงนะครับรายการที่สิบสอง นะครับชัดเจนพี่ <coughs> นี่ครับ รายการที่สิบสอง แจ่มเลยเนาะนี่ครับอ่ะจัดไปพี่นะแบ่งกันไป นี่รายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่สิบสาม <coughs> นี่ครับรายการที่สิบสาม นี่ครับตรงปกเนาะพี่เนาะตรงรูปถ่ายชัดเจนเนาะนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เจดีพี่ นี่ครับ พิมพ์ทรงเจดีนะครับ แบ่งกันไปพี่เนาะรายการนี้ครับรายการที่สิบสาม นี่สวยพี่เนาะสวยๆนะครับ นี่ครับเนื้อคมชัดเจน นี่ฐานแบบแจ่มเลย นี่ดูหลังแตกแต่งาพี่นะครับเป็นทรงทรงเจดีนะครับ นี่มวลสารนี่เป็นเม็ดดูดิ <coughs> ใครอยากเก็บสะสมนะเก็บไว้แบบให้ลูกให้หลานได้ นี่ครับ ใครชอบก็จัดมาได้เลยเนาะ อ่ะ แบ่งกันไปพี่นับรายการนี้ นี่ครับสมเด็จพระระฆังนะครับเป็นพิมพ์เจดีเนาะนะครับรายการที่สิบสาม นี่แบ่งกันไป ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ นี่ครับจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนี่ครับ เป็นรุ่นปลดหนี้เนาะเนี่ยเป็นรุ่นเขาเรียกรุ่นปลดหนี้ รายการที่สิบสี่นะครับหลวงปู่เนี่ยปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ รุ่นปลดหนี้นะครับเนื้อผงเกสรนะครับวัดประดู่ชิมพี จัดไปพี่จัดไป <coughs> รายการที่สิบสี่ นี่เป็นหลังยันนะเนาะ นี่ครับมีตะกรุดคู่สองดอก นี่ชัดเจนพี่ชัดเจนบางทีอ่ะนี่ครับ นี่เป็นไง แจ่มตรงปกนะครับไม่ต้องห่วงเนาะรายการนี้นะครับรายการที่สิบสี่ ใครไวใครได้แล้วกันเนาะนี่ เดิมๆพี่เดิมๆเลยนะครับตะกรุดคู่นะครับมีเส้นเกษาด้วยเนี่ยตรงหัวเข่า <coughs> อ่ะแบ่งกันไปพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้า นี่ครับองค์นี้ก็สวยนะเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน รายการที่สิบห้า นี่องค์นี้คมจริงคม นี่ครับคมชัดเจนครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะเนื้อผง นี่ครับ นี่ครับข้างหลังแล้วก็ข้างหลังหน้าถังขยะ <coughs> นี่ครับเป็นไงพี่ว่าไงเนี่ยครับมวลสารเต็มเลยนะครับฐานเถินคมครับเนื้อแห้งๆ แก่ง นะครับเนื้อแบบมันๆสวยๆนี่ครับหน้าสองหน้าดู นะครับข้างหลังเป็น หน้าถังขยะนี่เขาว่างั้นเนาะลุงอ่ะอ่ะแบ่งกันไป สวยๆนะครับรายการที่สิบห้า จับจองก็ได้พี่ <coughs> นี่ นี่เกตทะลุซุ้มนะพี่เนาะนี่เกตทะลุซุ้ม นี่ครับอ่ะจัดไปพี่นะรายการนี้รายการที่สิบห้า นี่ครับรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหก นี่ครับเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินครับจอบเล็กนี่ครับโอ้โหเนื้อสวยอันนี้ นะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับจอบ เขาเรียกพิมพ์จอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับวัดบางคลานนะครับจังหวัดพิจิตร อืมโอ้โหเก่าความเก่าดูดิ ครับออกข้าวเขียวๆแล้วความเก่า เนื้อจัดๆเลยผมบอกเลย นี่ครับเป็นไง เนื้อคมชัดเจนเนาะนะครับรายการนี้รายการที่สิบหก นี่คมชัดเจนพี่นี่ดูดิ นะครับข้างหลังรอยฝนตะไบนะครับสมัยก่อนนี้เนาะนะครับลบเหลี่ยมคม นี่ครับจัดไปพี่นะความเก่านี่คาบหิ่งๆครับคาบเขียวๆออกเขียวๆเนาะนะครับรายการนี้ นะครับครับความเก่าเรียกว่าความเก่า นี่ครับ <coughs> อ่ะรายการที่รายการที่ สิบหก จัดไปพี่ แบบนี้เลย ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ด นี่ นี่ครับองค์นี้มีสีทองทองด้วยนี่ครับปิดทองนี่ประมาณนี้เนาะพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับรายการที่สิบเจ็ด ตรงรูปถ่ายเนาะ นี่ครับ ใครชอบอะไรก็รายการไหนก็แคปมาก็ได้นะครับนะครับหรือบอกรายการได้เนี่ยครับว่ารายการที่เท่าไหร่ อันนี้รายการที่สิบเจ็ด จัดมาพี่ นี่ครับเนื้อสวย นี่ครับ โอ้โหแจ๋วเลยเนาะนี่ครับดูคราบดิ เป็นรอยเม็ดเลยเนี่ยเดี๋ยว คำเก่าเนาะ <coughs> รายการที่สิบเจ็ด นี่ครับจัดไปพี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดจัดไปนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลย นี่ครับฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมานะครับสนใจเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเนาะเบอร์โทรกับ แอด ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปแล้วนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะฝากกดไลค์ด้วยเนาะพี่เนาะนะครับ ฝากกดนิ้วโป้ด้วยนี่ครับ นี่อ่ะรายการที่สิบเจ็ด นี่ครับแจ่ม นี่ทั้งชุดแบบนี้เลยเนาะนะครับ อ่ะต่อไปเป็นรายการสุดท้าย รายการที่สิบแปด นี่รายการที่สิบแปด นี่องค์นี้ก็สวย นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับรายการสุดท้ายรายการที่สิบแปดนะครับองค์ละห้าร้อยนะพี่อย่าลืมนะองค์ละห้าร้อยนะครับสองรายการแปดร้อยวันนี้แบ่งปันกันไปเนาะนะครับ นี่ครับจัดไปพี่เนาะจัดไป <coughs> นี่ครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้ นี่ครับสวยเด็ดเนาะนะครับ ชัดเจนเลยเนาะชัดเจนคม เนื้อหาแบบจุกๆเลยผมบอกเลย นี่เกตทะลุซุ้มนะครับรายการที่สิบแปดรายการนี้ นี่เป็นไง แจม <coughs> นี่ครับเสื้อแตกรายงานเนาะนี่ครับ นี่มวลสารเต็มนะครับแน่นแน่นแน่นเลย นี่ครับดูดิ รายการนี้รายการที่สิบแปด อ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการสุดท้ายเนาะรายการที่สิบแปด นี่ครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมา นี่ครับรายการสุดท้ายนี่ นี่เนี่ยสวยๆพี่สวยๆเดิมๆนี่ครับรายการนี้สวยๆเดิมๆเลย อืมชัดเจน อ่ะแบ่งกันไปเนาะนะครับรายการที่สิบแปด เนาะอ่ะวันนี้ขอบคุณท่านพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม อี พี ที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดด้วยเนาะนะครับใครไวใครได้เนาะนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนี่ครับอ่ะฝากช่องหน่อย นี่ครับกับช่องที่เด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านที่พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม อี พี นี้ด้วยเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม